สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์ครีมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาสุขุมวิทหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ อยู่ปากซอยแบริ่ง ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่าใครที่กำลังหารถยนต์มือสองนะคะ สามารถมาติดต่อสอบถามเราได้เลยนะคะ เราจำหน่ายรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Eco Car นะคะ กระบะตอนเดียวนะคะ กระบะมีตู้หรือว่ารถตู้ เอส ยู วี รถครอบครัวนะคะ เราจำหน่ายทุกอย่างนะคะ ลูกค้าขาและที่สำคัญตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถวันนี้ใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ แบงค์พันหนึ่งใบแลกรถหนึ่งคัน คุ้มไม่คุ้มเอาดีๆ คุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพดีราคาถูกรถสวยนะคะ มาหาเราได้เลย หรือติดต่อเซลล์ครีมมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง นะคะ ลูกค้าค่ะ รีบเข้ามาเลย รีบมาจับมาจอง แล้วจะบอกว่ามันดียังไงนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นคือแน่นมากๆของแถมอีกเพียบเลยนะคะสำหรับเรานะคะ รถบ้านน้องปายนะคะ อาชีพอะไรก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ซื้อได้คนเดียวไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำเลยนะจ๊ะลูกค้าค่ะอ่ะแล้ววันนี้นะคะ เราจะพาลูกค้าไปดูรถนะคะหนึ่งคันซึ่งจะบอกว่าป้ายแดงหรือเปล่า ป้ายแดงหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือ book service กุญแจสำรองไมล์แท้ออกจากเราไปสามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะคะอ่ะรถอะไรไปดูกันเลยจ้า และนี่นะคะ รถที่เราจะนำเสนอก็คือ Honda City คันนี้นะคะ เป็น All New City แล้วเนาะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นไฟ Daylight แล้วนะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daylight นะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วจะบอกว่า คันนี้ได้เป็นแม็กลายใหม่แล้วนะจ๊ะ แม็กลายใหม่ไม่พอยังมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันอีกด้วยนะ สเกิร์ตรอบคันก็ยังไม่พอสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นกุญแจ keyless push start แล้ว อ่ะ ไปดูกัน กุญแจ keyless push start คันนี้ Honda City สีดำคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะได้เป็นจอทัชสกรีน อย่างนี้นะคะ ได้เป็นจอทัชสกรีนหมดเลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Wi-Fi นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ทุกอย่างได้หมดเลย รองรับทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบสัมผัส แอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วไม่อยากจะบอกว่าคันนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น สองหมื่น โลเท่านั้นลูกค้าขาอยากได้ไหม อยากได้คันนี้ไหม ถ้าอยากได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ถ้าอยากได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย แล้วจะลดราคาให้ถูกๆ และจะลดราคาให้ถูกๆเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครอยากได้คันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกสิ่งอย่างให้น้องด้วยนะคะ แล้วบอกเลยว่าจะลดราคาให้กระหน่ำ summer sale กันเลยดีกว่า อ่ะ ไปดูกันต่อค่ะตากล้อง รถคันนี้มันดียังไง รถคันนี้มันดียังไง อ่ะ ไป คันนี้ความหรูหราของมันก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ก็คือตัวท็อปนะคะ กุญแจ keyless push start นะคะ จอเป็นจอ touch screen นะคะ ลูกค้าค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันแล้วยังไม่พอมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย อ่ะ และยังไม่พอมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย และคันนี้ปีอะไรรู้หรือไม่ ปีอะไรรู้หรือไม่คะคันนี้ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์ สองหมื่น โล ออกจากน้องปายไปปุ๊บ เลี้ยวเข้าศูนย์ Honda ได้เลย ออกจากน้องปายไปปุ๊บ สามารถเลี้ยวเข้าศูนย์ Honda ได้เลย เพราะว่ายังมีการันตีศูนย์อยู่ อ่ะ ยังมีการันตีศูนย์อยู่ แล้วใครที่อยากได้คันนี้ ขอเสียงคนที่อยากได้คันนี้หน่อย กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ หรือไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่ซื้อบอกต่อก็ยังดีนะจ๊ะ อ่ะ คันนี้ Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ปี สองพันสิบแปด เราขายคุณแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท ใครอยากได้ inbox มาเลย ใครอยากได้ inbox มาหรือโทรหาเซลครีม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง นะคะ ทักไลน์ add หาเซลครีมได้เลยจ้ะลูกค้าค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่อยากได้คันนี้ เรามีให้เลือกเป็นร้อยคัน อ่ะสำหรับวันนี้ใครอยากได้ inbox มานะเจ้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย